โตกิ่งต้อง
จริงแล้ว
พี่ต้นหนองยางคำเอาฟังอยู่
ไม่ไม่ต้นไม่ ไม่เป็นไรครับมีนายพรานครับมีนายพราน
เมื่อย่างปลาหมึกครับ
กินปลาหมึก
โดย
ในป่า
พี่ต้นหนองยางคำ
นี่
อย่างประเมินนะทั้งภูเขานะ คิดได้จังเลยครับ
เขาป้าครับพี่น้องครับ
ปลาปลากินปลาหมึก
กินปลาหมึกครับ
เดือดเดือดเดือด
ไม่ขึ้นมา นี่
ดังไฟเรียบร้อยครับกำลังจะดับครับ
มันจะเป็นธาตุตัวนี้
จุกเปล่า
นี่แหละ <coughs> การเสียบปลาหมึก
โอ้ได้การได้การ นี่คือสูตรเนี่ย สูตรต้นหนองยางคำเนี่ย
ย่างปลาหมึกสูตรต้นหนองยางคำ
ตอนนี้เราอยู่บนป่าที่ห่างไกลความเจริญมาก ไม่มีใครสัญจรไปมาเลย
ไม่มีใครสัญจรไปมาครับ กินอยุป้าครับของแท้เนาะ
ปวดคมเลยวะ
โอ้มุมนี้คักเด่นคน มุมป่า
ห่างไกลความเจริญครับรถลากมีอย่างเขามาบ่ได้เลย เขามาอย่างเครื่องผู้อยู่สูง
<laughs> ห่างไกลครับ
บ่มีรถมีลาเลยครับรอนี่
บ่มีรถครับ
เออ
รถขึ้นมาบ่ได้ครับ รถไม่สามารถสัญจรไปมาได้ อันนี้ยังนี่
รถดำ
<laughs> อันนี้รถดำครับ <laughs> ลมควัน เจ้ามันจะสุบเทาครับ
อันนี้ก็คุกคุกคุกขี้เถ้า มึกมึกลมควันคุกฝุ่น
เอาอีกเอาอีก
<laughs>
เออเออความฝันเริ่มเป็นจริงแล้ว
โตกิ่งต้อง พี่ต้นหนองยางคำเอาฟังอยู่
ไม่ไม่ต้นไม่ ไม่เป็นไรครับมีนายพรานครับมีนายพราน
เมื่อนายพรานเราคมอยู่แล้วครับ
มีนายพรานครับฟันหิน
ฟันหินแตกครับ
บิน
เอาเอาเอาไม่อัน ย่างหมูตัวครับ
ยันหมูประตุก
อย่างหมูครับ
อ่าบาร์บีคิวหมูลมควัน สูตร
ไฟคือดับเลยครับ
นี่มันเป็นทานเป็นควันนี่
โอ้
อ่า
สูตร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 น้องยางคำ
เป็นทาน ดูดไหนอีกเนาะ
สูตรน้องยางคำครับผม
แดดแดดกันไล่ละ แน่ก็ไปหานอน
เอา
อาจารย์ปอนซิ่งนี่พลาดแล้วอาจารย์ปอนซิ่ง กำลังดีครับ
หมุนหมุนไปทางคุณเออเอาเอาทาง
นี่
แมน ต้องเลยไอ้ เดี๋ยวลงเลยมันเป็นไฟไหม
เป็นไงครับ
โอ้สุดยอด
มันเป็นทานแล้วมันหอนแล้วโอเค
ครับ
ได้อยู่
เดี๋ยวมันสุกอ่ะเนี่ย
ดำๆเอาไปเลย
สุกอ่ะ
ปลาหมึกแร่จ้ะ
แร่แร่แร่ เป็นแร่
เทียดไทย
ยำเลยอ่ะโยง
ไม่ได้ยำแหละ
สวดรุ่น
กับ
ไม่ได้ยำแหละดังคือ
สวดรุ่น
ยำแหละดิ
เดี๋ยวต้องลองเนื้อหมูเนี่ย
งานอะไรวะ แซ่บมันก็สีแซ่บอยู่หรอกแต่ว่า ใช่ละน้ำจิ้ม
นี่ ได้เห็ดถ้วยน้ำจิ้มความเนี่ย
ถือแร่ดิ
โอ้นี่ประเดิมไหมนี่ เอาไหม มาไหม
เริ่มสุกแล้วครับ
ไปเลยสุกแล้วนี่
เดี๋ยวเอาขึ้นมาไหม เหลืองอุ้ยๆครับ
เออ
ก็พากันกินเลยดิคนขี่รถดับอย่างเดียวเลยดิสุกดิ
ยอด นี่
อืม
สุกไป
กินแล้วไหม
มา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 
เอ๊ะ
นี่
หอมควันปะ
นางอย่างแม่งอยู่นี่เหรอที่ขี่รถดำกับที่ไป
หอมควันปะ
อืม ไม่ได้กินข้าวมาสามมื้อแล้ว กินแต่ก๋วยเตี๋ยว เอาอีกบ่จังใหม่มั้ง ย่างอีกมั้ง
อรรถรสสำนี่แหละ มันได้อรรถรส อ่ะครับครับ อะไรวะ
คัน
สุดยอดนี่เหรอ
อืม มืออื่นป้าได้ครับ ไอ้ต้น
ฮะ
มืออื่นป้าได้
โอ้ป้าหยาอยู่หนาหัวเอาเลย